ครับสวัสดีนะครับผม พบกับสองบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็อยู่ หลายพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้อง น้ำก็ เริ่มบกลงมาหลายแล้ว นี่ก็ผักที่เฮาปลูกเนาะพี่น้อง ก็ท่านได้ห่อหัวเนาะท่านได้เป็นหัวแต่ว่าก็ ถือว่า งามอยู่เนาะงามใส่ได้อยู่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นบักเขียเนาะ เฮาปลูกไว้ อันนี้ก็ บักพริก เฮาก็ปลูกทุกอย่างที่เฮากินแล้วพี่น้อง นี่แหล้วเนาะครับผม นี่ก็เป็น ผักอีกด้านหนึ่งเนาะพี่น้อง เห็นว่า เป็นผักกะหล่ำขาวผักกะหล่ำหัวอยู่จุดพุ่นอีกเนาะ หลายเนาะพี่น้องผักกะหล่ำขาว ผักกาดขาวห่อเนาะพี่น้อง ผักกาดขาวเนาะบ้านเฮาเอิ้น อันนี้ก็ เป็นอันเฮาปลูกใหม่เนาะเป็นปลูก มันแก้วเนาะพี่น้อง มันแก้วหรือว่ามันญี่ปุ่นเนาะเฮามาปลูก เฮาก็เอายอดมันเสียบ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 ไว้ซื่อเนาะ ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิได้กินหัวบ่ <laughs> มื้อนี้เฮาก็ลงมาเดี๋ยวเราพี่น้อง หดผักหดนั่นซื่อเนาะ ก็ ว่าสิหาแนวไปอยู่ไปกินว่าสิหาแมงกีซ้อน ใส่เบ็ดกันจังสิได้ใส่บ่บุเนาะ ก็ ติดตามส้มเนาะครับผม <laughs> จักสิ จนหายังไปกินเนาะพี่น้องแต่ละมื้อโอ้ จะ มันก็กินแต่แนวเก่าๆซ้ำๆไรกับเบื่อเนาะคนเนาะ กิน ปลาลงปลาไหลไปจังซั่นเนาะพี่น้องฮู้ปลาไหลก็ เบิ่งแล้วก็โอ้หายากพี่น้องฮู้ปลาไหลซุมื้อนี้ หายากคัก พี่น้อง เบิ่ง บ่น่าเชื่อเลยบัดบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ ตอนหาเนาะพี่น้อง เบิ่งตัวบักใหญ่พี่น้อง กบเข้าไงเนาะครับผมตัวบักใหญ่นึงเบิ่งเบิ่งเบิ่งเลี้ยงไว้ๆเลย เห็นบ่ น้องเห็นบ่ กบเข้าไงเนาะพี่น้อง เบิ่งเขาสิจับเลยพี่น้องไปที่นี่ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเนาะครับผม จับอยู่บนว่าคือตัวใหญ่แท้ แป๊บหนึ่งเนาะครับผม พี่น้อง <laughs> โอ้ย เบิ่งดู เออเลี้ยงหอย พุ่นนะ เป็นดี <laughs> สุดยอดครับสุดยอดหาถุงใส่ก่อน ตัวเดียวเต็มถุง โอ้ เหี้ยแตกซะซะ หาอยู่โดนเติมแล้วพี่น้อง โอ้คิดว่าสิบ่ได้ต้องไปกินแล้วฟลุกอีกแล้วมื้อนี้ เบิ่งดูพี่น้อง เต็มถุงเลย ตัวเดียว เนาะเข้ามาเบิ่งกัน หม่องมันอยู่เนาะพี่น้อง หม่องมันเข้าง่าย เปียกๆเนาะพี่น้อง เปลี่ยนครับ อุ้ย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เนี่ย สุดยอดสุดยอด คุณเนาะโอ้ขวดทั้งผุดจนเปลี่ยนเบิดมึงเนาะ ขวดคือทั้งผุดจนเปลี่ยนเบิด โอ้ยเปิดมาได้มาได้จ่อๆ เนาะ เดี๋ยวพี่น้องเมนูเฮา ได้แล้ว กับข้าวแลง ครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะพี่น้องเฮาก็ดีใจเบิ่งสำนีแล้วเบิ่งโซ่ก็ดีใจแฮง ปีกันนั้นเฮาก็ได้ตัวใหญ่จังซี่แล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าอาจสิโตบ่ใหญ่ส่ำนี้โตที่โต เลี้ยงให้ไว้เนาะพี่น้องเป็นตาแซ่บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวอีสานเนาะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ อ่า คลิปหน้าเฮาสิพาไปเฮ็ดหยังกะ กดกระดิ่งไว้เนาะพี่น้องสิได้บ่ได้พลาดการแจ้งเตือนเนาะครับผม เนาะ หากินแบบฟลุกๆแล้วพี่น้องเอ้ย มาผู้เดียวช่วงนี้ต้องบอกว่าอาจสิบ่ค่อยได้ลงคลิปของเจ้าของเนาะพี่น้องเพราะว่า ร่างกายบ่ดีปานใดเนาะพี่น้องเป็นอ่า กระดูกทับเส้นประสาทเนาะพี่น้องย่างกะกึกจึกกักจักกันเลยพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันแน่นอนครับผม ครับคลิปนี้สวัสดีเนาะครับผม บรรยากาศอ้อมๆพี่น้องบักกวากระซุกเต็มต้นอยู่พุ่น